Requirement ตอนเนี้ยห้องห้องตรงเนี้ยลูกค้าต้องการที่จะใช้เป็นห้องสำหรับ ของเล่นลูก ห้องทำการบ้านของลูกนะครับสำหรับเรียนออนไลน์บ้างอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านของสราญสิริครับ พื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ ห้องต่อเติม Requirement ตอนเนี้ยห้องห้องตรงเนี้ยลูกค้าต้องการที่จะใช้เป็นห้องสำหรับ ของเล่นลูก ห้องทำการบ้านของลูกนะครับสำหรับเรียนออนไลน์บ้างอะไรบ้างนะครับ โดยงานต่อเติมตรงเนี้ย ตัวฐานล่างเนี่ยเราใช้เป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะครับ ไอ สิบแปด ทำคานคอดินทำ footing เทพื้น ซี แพ็ค นะครับขึ้นมา สำหรับตัวงานผนังเนี่ย ผนังจะเป็นตัวอิฐมวลเบาทั้งหมดนะครับ งานหลังคาเนี่ยจะเป็นงานของ วัสดุเมทัลชีท พี ยู โฟม หนึ่ง นิ้วนะครับ ใส่ฉนวนตัว เอส ซี จี กันความร้อน แล้วก็เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ติดตั้งดาวไลท์ โดยที่กระจกเนี่ยลูกค้าก็จะเลือก ที่เป็นขอบเฟรมอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็กระจกเขียวตัดแสงนะครับ แล้วก็ประตูทางเข้าออกเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะครับ ประมาณ สอง เมตรคูณสองเมตรห้าเซนนะครับ เชื่อมต่อมายังไม้เทียมแล้วก็สวนหน้าบ้านสำหรับ ลูกน้อยนะครับผม งานต่อเติมครับ บางทีลูกค้าเนี่ยจะมองว่า เป็นงานขนาดเล็กเนาะบางคน ไม่ให้ความใส่ใจกับสายไฟหรืออะไรเลย แต่สำหรับเบสโฮมเนี่ยงานสายไฟเนี่ยเรากรีดผนังแล้วก็ซ่อนอยู่ในผนังทั้งหมดนะครับ ซึ่งสายไฟข้างในเนี่ยเป็นยี่ห้อยาสกินะครับ ยาสกิเนี่ยเป็นสายไฟที่มีลวดทองแดงเนี่ยหนามาก เป็นอันดับแทบจะ top three ของของประเทศเลยสำหรับเรื่องสายไฟนะครับ ซึ่งลูกค้าทุกคนที่ใช้บริการเบสโฮมเนี่ยมั่นใจได้เลย ว่าทุกหลังเนี่ยเป็นสายไฟยาสกิแน่นอน อุปกรณ์ที่ติดตั้งพวกหน้ากากปลั๊กสวิตช์เนี่ยเป็นของ Panasonic ทั้งหมดนะครับ ในห้องเนี่ยก็จะมีเดินสาย main ด้วยสำหรับติดตั้งแอร์นะครับ สาย main ของเราใช้เนี่ยเป็นเบอร์สี่ จำครอบตัว circuit หลักในบ้านเลยนะครับ ส่วนปลั๊กไฟเนี่ยจะเป็นปลั๊กกาวทั้งหมด ปลั๊กกาวเนี่ยใช้สายไฟยาสกิเบอร์ สองจุดห้า นะครับ แสงสว่างเนี่ยเป็นสายไฟเบอร์ หนึ่งจุดห้า ทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างเนี่ย เกินมาตรฐานทุกอย่างครับสำหรับสายไฟของ Best Home ครับ Best Home ใส่ใจรายละเอียดนะครับในทุกๆส่วนของบ้านเลย อย่างเช่น ฝ้าระแนงภายนอกเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันเป็นยี่ห้อของ เอส ซี จี Protection นะครับ ก็คือฝ้าที่เอาไว้ระบายอากาศจากความร้อน จะมีร่องมีตะข่ายกันแมลงนะครับ แม้จะเป็นจุดเล็กๆอย่างเงี้ยเบสโฮมก็ใส่ให้ลูกค้านะครับ เราไม่ได้ละเลยเรื่องพวกนี้เลยครับ พื้นที่ที่เรายืนอยู่ครับตอนนี้กลายเป็นคอนกรีตแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือจะเป็นสนามหญ้าครับ ตรงนี้ลูกค้าตั้งใจทำเป็นพื้นที่โซนตากผ้านะครับ ก็คือจะให้ลงเสาเข็มหกเหลี่ยมไว้แล้วก็ ปูไวเมดเทพื้นนะครับ สูงขึ้นมาประมาณสิบห้าเซนครับ ก็จะเป็นโซนเอาไว้ตากผ้าครับ อันนี้ ไซส์ใหญ่ครับ พามาดูงานกระเบื้องของ Best Home นิดนึงนะครับ อันนี้คือกระเบื้องพื้นครับ กระเบื้องพื้นเนี่ยในช่วงรอยต่อกันของทุกอันเนี่ยเราจะใส่ตัวกิฟติดไว้นะครับ เพื่อให้ร่องเนี่ยมันเสมอกันในทุกๆจุดนะครับ ลอง close up ดูนะครับ เหมือนเช่นการเชื่อมกันอย่างนี้นะครับ ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการปูกระเบื้องพื้นนะครับไอ้เส้นเขียวๆเนี่ยที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นเต้านะครับ หรือว่าบางช่างก็จะเรียกว่าเออต้องขึงเอ็น เอ่อลูกค้าจะงงว่าเอ๊ะขึงไว้ทำไมหรือว่าอะไร ถ้าเกิดว่าเราทำงานโดยไม่ขึงเอ็นไม่ให้ระดับเนี่ยบ้านเนี่ยเวลาปูกระเบื้องมันจะเบี้ยวหมดเลย แต่ลองดูงานของ Best Home ครับดูจากเส้นเต้านะ ตรงเป็นแนวดิ่งเลย ดิ่งฉากระดับแนวได้หมดนะครับ ลองดูนะครับ เรายังอยู่กันที่ห้องครัวนะครับ ห้องครัวปิดครับ ห้องครัวปิดเนี่ย เราใช้รากฐานเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ ไอ สิบแปด ทั้งหมดนะครับ คืออธิบายลูกค้าอย่างนี้ครับ งานส่วนใหญ่ของ Best Home เนี่ยตัวไหนที่ปั้นจันสามารถเข้าได้เนี่ยในในตัวของหน้างานไม่ติดปัญหาเรื่องพวกนี้ เราใช้เสาเข็มไมโครไพล์ ไอ สิบแปด ให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับ เพราะโอกาสการทรุดตัวเนี่ยจะน้อยมากนะครับ สำหรับห้องครัวตัวนี้เคาน์เตอร์ยาวประมาณ สี่ เมตรนะครับ แล้วก็เราลดความอึดอัดของห้องครัวเนี่ยด้วยการใส่ช่องแสงเนี่ยให้ลูกค้ามา สอง ช่องนะครับ ข้างบนเนี่ยตัววัสดุหลักที่เป็นหลังคาหลักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็น Metal Sheet พี ยู Foam นะครับ หนึ่ง นิ้วใส่ฉนวน เอส ซี จี ช่วงนี้เป็นช่วงโปร่งแสงเนี่ยจะเป็นแผ่นใสดีไลท์ที่ค่าความร้อนเนี่ยผ่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือค่อนข้างจะดึงแสงออกมานิดนึง เพื่อให้ห้องครัวเนี่ยสามารถใช้งานได้ในช่วงเวลาเช้าโดยที่แบบเราไม่ต้องมาเปิดไฟให้เปลืองพลังงานนะครับ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Best Home ด้วยนะครับ